เป็นไง เป็นยังไง อืมเอาเอา เอา เธอเป็นอะไร เธอดูดนมไม่เป็นเหรอ หืม หืม
แม่กับโก
โอ้ยหาแต่เรื่อง เอาหาแต่เรื่องอะเธอน่ะ
แม่ดู แม่ดู
เอาเองนี่เนาะ
ดู
เองนี่นะ
<laughs> กิน
แล้วให้ดูดนมก็ดูดไม่เป็นอยู่นะ
แต่ให้ดู